สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Like Series วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Intense Love คุณหมอขาซุปตามาแล้วกันต่อนะคะ พระเอกค่ะได้ตัดสินใจเปิดอ่านข้อความที่ส่งมาทำให้ได้เจอเข้ากับคลิปวิดีโอที่นางเอกคุยเล่นกับผู้จัดการเรื่องของเขา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเอาซะเลยทำให้เขารู้สึกเสียใจมากๆ ที่นางเอกคิดกับเขาแบบนี้ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันเป็นคลิปวิดีโอที่จื่อถงตั้งใจถ่าย เพื่อจะใส่ร้ายนางเอกของเรานั่นเอง เขาจึงตัดสินใจขอตัวพ่อกับแม่ของนางเอกกลับก่อน โดยอ้างว่าที่โรงพยาบาลมีเรื่องด่วนเข้ามา ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้กับนางเอกมากๆ รวมไปถึงพ่อกับแม่ด้วย ทั้งๆที่เย็นวันนี้ พวกเขาจะมีการเลี้ยงสังสรรค์ภายในครอบครัวด้วยซ้ำในคืนนั้นนางเอกค่ะพยายามติดต่อหาพระเอก ทั้งโทรหาทั้งส่งข้อความ แต่เขาก็ไม่ติดต่อกลับมาเลยสักครั้งทำให้เธอยิ่งไม่เข้าใจมากขึ้นไปอีกว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ ทางด้านผู้จัดการก็รู้สึกแปลกๆ เมื่อเห็นหมอเซียวทำตัวดีผิดปกติ จากคนที่เคยทำบ้านเละมาตลอด กลายเป็นคนรักษาความสะอาดเป็นระเบียบขึ้นมาซะอย่างนั้น แต่หมอเซียวกลับบอกว่าเขาปกติดีทุกอย่าง แค่อยากจะปรับปรุงตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นเท่านั้น ซึ่งเขาก็ไม่กล้าบอกเรื่องโรคที่ตรวจเจอมาให้เธอฟังทำได้เพียงปล่อยให้เธอรู้สึกแปลกใจอยู่อย่างนั้น วันแรกของการทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยเจียวเหวยน้องสาวตัวแสบที่ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบต่างๆในบริษัท เลยโดนรุ่นพี่อย่างจือถงวางมาดใส่ และเริ่มที่จะหาเรื่องกลั่นแกล้งเธอ เพราะเห็นว่าเป็นน้องสาวของนางเอก มีการสั่งให้ไปซื้อกาแฟ แต่ไม่ยอมบอกรายละเอียดให้ชัดเจน เมื่อน้องไปซื้อมาก็ไม่ถูกใจ โนนก็ไม่ได้นี่ก็ไม่เอา ไปเปลี่ยนมาใหม่เดี๋ยวนี้ น้องสาวตัวแสบไม่อยากมีปัญหา จึงเดินออกมาเพื่อจะไปเปลี่ยนให้ตามคำสั่ง แต่ก็บังเอิญไปชนเข้ากับเจียวเหวยพอดี เมื่อเขารู้เรื่องก็รู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่นัก เลยเดินเข้าไปพูดกับจือถงให้ชัดเจน ว่าน้องเป็นผู้ช่วยของเขาไม่ได้มีหน้าที่มาเปลี่ยนกาแฟให้เธอทำเอาจือถงถึงกับหน้าเสีย และรู้สึกไม่พอใจที่เจียวเหวยเข้าข้างน้อง ทางด้านนางเอกหลังจากกลับมาก็มีงานต่อทันที ภายในงานมีนักข่าวให้ความสนใจกับเรื่องความรักของเธอมากมาย และได้ถามว่าชีวิตรักนอกจอเป็นยังไงบ้าง ได้เจอคนที่ใช่แล้วหรือยัง เจอคำถามไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ทำเอานางเอกถึงกับนิ่งไปชั่วขณะ อยากจะพูดความจริงแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะเธอเพิ่งจะเซ็นสัญญาไปเมื่อวันก่อน เธอจึงต้องโกหกไปว่า ตอนนี้เธอยังโสด ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คนไข้ของพระเอกเปิดทีวีดูอยู่พอดี แล้วเขาก็กำลังตรวจดูคนไข้อยู่ด้วยทำให้ได้ยินเข้าเต็มๆ จังหวะนรกมากบอกเลย เสียใจเรื่องคลิปอยู่แล้วดันมาได้ยินแบบนี้อีก ก็ยิ่งงอนเข้าไปใหญ่ ระหว่างนั้นก็มีเรื่องด่วนเข้ามา เนื่องจากหัวหน้าทีมแพทย์อาสาติดภารกิจไม่สามารถขึ้นไปบนดอยได้ จึงมาถามพระเอกว่าไปแทนได้ไหม พระเอกค่ะอยากจะหนีรักไปพักใจ จึงตอบรับคำขอนั้นทันที ส่วนนางเอกเมื่อเลิกงานก็รีบบึ่งรถกลับมาที่บ้านกะจะมาง้อมาเคลียร์กับพระเอกสักหน่อยว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่เขาก็ไม่อยู่บ้านซะอย่างนั้น เจอแต่น้องสาวที่มองดูด้วยความสงสัย นางเอกก็เลยถามน้องว่าพี่ชายของเธอไปไหน น้องก็บอกว่าพี่ออกไปแล้ว เหมือนจะไปกับทีมแพทย์อาสาบนดอยอะไรสักอย่างทำให้นางเอกของเราโกรธมากๆ ที่เขาไม่แม้แต่จะบอกเธอเลยสักคำ เธอจึงตัดสินใจเก็บกระเป๋าเสื้อผ้ากลับบ้านตัวเอง ก่อนจะมานั่งดื่มเบียร์มอไมกับผู้จัดการส่วนตัว จนกระทั่งน้องสาวตัวแสบดันไปเห็นคลิปที่นางเอกคุยกับผู้จัดการในคอมของพี่ชาย จึงรีบโทรไปบอกนางเอกว่าเธอรู้สาเหตุแล้วว่าพี่ชายโกรธเรื่องอะไร ก่อนจะส่งคลิปนั้นไปให้นางเอกดู นางเอกค่ะตกใจมากๆเมื่อเห็นคลิป เธอจึงรีบเก็บกระเป๋าขึ้นดอยตามไปง้อพระเอกทันที ไม่สนด้วยว่าจะมีงานจ่อคิวอยู่เป็นหางว่าวสั่งให้ผู้จัดการเลื่อนออกไปให้หมด ทางด้านพระเอกก็กำลังยุ่งอยู่กับการรักษาชาวบ้านบนดอย จนแทบไม่มีเวลาจับโทรศัพท์ แต่เมื่อเขามีเวลาว่าง เขาก็ได้เห็นข้อความจากนางเอก ส่งมาอธิบายเรื่องคลิปวิดีโอ ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาคิด และตอนนี้เธอก็กำลังไปหารอเธอด้วยนะ ซึ่งมันก็สร้างความกระวนกระวายใจให้กับพระเอกมากๆ เพราะอากาศบนดอยมันอันตรายเกินกว่าที่จะมาได้ เขาพยายามติดต่อหาเธอ แต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก สถานการณ์ยิ่งแย่ลงเข้าไปอีก เมื่อพายุโหมกระหน่ำทำให้ดินถล่มลงมา มีคนบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก อีกทั้งถนนก็ยังถูกตัดขาดไม่สามารถเดินทางได้ ภายในใจของพระเอกตอนนี้มันร้อนรนไปหมด กลัวมากๆ กลัวว่านางเอกจะได้รับอันตราย แต่เขาก็ไม่สามารถละทิ้งหน้าที่ไปได้ เพราะมีคนบาดเจ็บเข้ามาเรื่อยๆ เป็นห่วงทั้งคนไข้เป็นห่วงทั้งแฟน จนถึงเช้าวันต่อมาสถานการณ์เริ่มดีขึ้น พระเอกค่ะได้ขอให้ลุงหลิว ผู้ใหญ่บ้าน ช่วยพาเขาลงเขาหน่อย แต่ลุงหลิวบอกว่าตอนนี้ถนนถูกตัดขาดหมดแล้ว ซึ่งมันก็อันตรายมากถ้าจะไป แต่พระเอกก็ยังยืนยันว่าจะต้องไปให้ได้ เพราะเพื่อนคนนี้สำคัญกับเขามากๆ และในระหว่างที่เขากำลังจะออกเดินทางนั้น จู่ๆก็มีรถอีแตนของชาวบ้านขับเข้ามา ทุกคนจึงมองดูด้วยความสงสัย เพราะคิดว่าจะมีคนเจ็บมาเพิ่ม แต่สุดท้ายคนที่ลงมาก็คือนางเอกของเรานั่นเอง คือเห็นสภาพนางเอกแล้วสงสารมากๆ เนื้อตัวเลอะโคลนมอมแมมไปหมด เมื่อพระเอกเห็นนางเอกเขาก็รีบวิ่งเข้ามากอดมาหอมมาจูบ ตอนวิ่งมาหาคือน้ำตาคลอไปแล้ว พรมจูบนางเอกไปทั่วทั้งหน้าด้วยความเป็นห่วงและคิดถึง ฉากนี้คือประทับใจมากทุกคนทำให้เราเห็นเลยว่าพระเอกรักนางเอกมากๆๆๆที่สุด จากนั้นค่ะพระเอกก็ได้พานางเอกไปล้างเนื้อล้างตัวที่บ้านพัก แล้วทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกัน แต่นางเอกก็บอกว่าพ่อกับแม่ยังโกรธอยู่นะเรื่องวันนั้น พระเอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับไปขอโทษ และอธิบายให้พวกท่านเข้าใจ แล้วนางเอกก็ได้ถามถึงเรื่องคลิปวิดีโอว่าใครเป็นคนส่งมาให้ พระเอกก็เลยบอกว่าตอนนี้เขากำลังสืบอยู่ ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาจัดการ จากนั้นเขาก็ได้พานางเอกไปนั่งกินข้าวกับเหล่าแพทย์อาสา ซึ่งพวกเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่ที่ได้นั่งกินข้าวกับดารา แล้วก็พากันแซวพระเอกว่ามีมุมอ่อนโยนแบบนี้ด้วยเหมือนกันเหรอเนี่ย ปกติอยู่ที่โรงพยาบาลนี่คนละเรื่องเลยนะ แต่พระเอกของเราก็ไม่ได้รู้สึกอาย แถมเขายังสวีทกับนางเอกมากกว่าเดิมซะอีก โดยที่มีสายตาของถิงถิง เด็กผู้หญิงในหมู่บ้านยืนมองดูด้วยความน้อยใจ เพราะเธอก็แอบมีความรู้สึกดีๆให้กับพระเอกนั่นเอง ซึ่งนางเอกของเราก็พอจะรู้เช่นกัน และเมื่อพระเอกใกล้เลิกงาน จู่ๆลุงหลิวก็วิ่งเข้ามาถามว่าเจอถิงถิงบ้างไหม เพราะตั้งแต่เที่ยงจนถึงตอนนี้เธอยังไม่กลับบ้านเลยทำให้ทุกคนเป็นห่วงมากๆ และรีบช่วยกันออกตามหาจนมืดค่ำและนี่ก็ทำให้นางเอกได้รู้ว่าถิงถิง เป็นเด็กที่พระเอกอุปการะ ให้ทุนการศึกษามาเป็นเวลา 3 ปีแล้ว เธอจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถิงถิงถึงชอบพระเอก แต่พระเอกก็แกล้งถามนางเอกว่านี่หึงอยู่ใช่ไหมเนี่ย นางเอกก็บอกว่าเปล่าซะหน่อย เธอจะไปหึงเด็กผู้หญิงได้ยังไง และในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยเล่นกันอยู่นั้น ก็มีคนในหมู่บ้านส่งข้อความมาบอกว่าเจอถิงถิงแล้ว พระเอกกับนางเอกจึงพากันกลับที่พักในคืนนั้นพระเอกได้มอบต่างหูที่พี่ใหญ่เคยให้ไว้กับนางเอก เพราะหลังจากเกิดเรื่องเขาก็รู้สึกกลัวว่าจะไม่มีโอกาสมอบให้เธอ นางเอกก็เลยบอกว่าเธอจะไม่ทำให้เขาเป็นห่วงอีกแล้ว ก่อนจะจุ๊บพระเอกเป็นการปลอบใจ และบรรยากาศดีๆ ฟ้าฝนเป็นใจซะขนาดนี้ พวกเขาจะไม่อุ่นเตียงกันได้ยังไงล่ะคะเช้าวันต่อมาดูเหมือนว่าอะไรๆก็ดูสดใสไปหมด ทั้งอากาศ ทั้งคน พระเอกกับนางเอกค่ะตื่นขึ้นมาสวีทกันแต่เช้า มีการป้อนจงป้อนโจ๊กหยอกกันไปหยอกกันมา ก่อนพระเอกจะไปทำงาน ทิงทิงเองก็ได้เข้ามาขอโทษพระเอกกับนางเอกที่สร้างปัญหาทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น แต่นางเอกของเราก็แสนดีที่หนึ่ง เพราะเธอนั้นมองทิงทิงเป็นน้องสาวคนหนึ่ง ความใจดีและอ่อนโยนของเธอทำให้ทิงทิงเข้าใจแล้วว่าทำไมพระเอกถึงได้รักนางเอกขนาดนี้ ตัดมาที่ผู้จัดการกันบ้าง เมื่อเธอเห็นหมอเซียวทำตัวลับๆล่อๆไปไหนไม่ยอมบอก เธอจึงแอบสะกดรอยตามเขาไป จนมาเจอว่าเขามีนัดกับหญิงสาวเจ้าของร้านชื่อดังคนเดิม ที่เคยมีเรื่องกันก่อนหน้านี้ เธอจึงเข้าไปต่อว่าเขาพร้อมกับหัวใจที่แตกสลาย หมอเซียวพยายามอธิบายว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย จนหญิงสาวเจ้าของร้านทนไม่ไหว บอกความจริงไปว่าหมอเซียวอยากจะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ผู้จัดการเป็นครั้งสุดท้าย เพราะเขาเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้นั่นเอง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเสียใจ พวกเขาได้กลับมาเคลียร์กันที่ห้อง ทั้งคู่ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า พวกเขาจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วทั้งคู่ก็ได้กอดปลอบกันอยู่อย่างนั้น ทางด้านน้องสาวตัวแสบก็เริ่มปรับตัวกับการทำงานได้มากขึ้น แถมยังสนิทสนมกับเจียวเหวยมากขึ้นอีกด้วย น้องสาวค่ะแอบเห็นชื่อตัวละครในเกมของเจียวเหวย จึงทำการ add เขาเป็นเพื่อนโดยที่ไม่เปิดเผยตัว ซึ่งน้องนั้นเล่นเกมโหดมากๆ ถือว่ามีชื่อเสียงอยู่ในเกมพอตัวทำให้พวกเขาได้เล่นเกมด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง โดยที่เจียวเหวยไม่รู้ว่าเป็นเธอ วันต่อมาค่ะน้องสาวบังเอิญเห็นซองยาแปลกๆ ตกอยู่บนรถของเจียวเหวย เธอจึงส่งข้อความไปถามพระเอกว่ามันคือยาอะไร พระเอกที่กำลังเดินทางกลับก็บอกว่ามันเป็นยานอนหลับชนิดหนึ่งที่เอาไว้ช่วยเรื่องวิตกกังวล ซึ่งก็ทำให้น้องรู้สึกเป็นห่วงเจียวเหวยมากๆ เพราะเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าดาราคนโปรดของเธอ จะมีความเครียดและกดดันขนาดนี้ น้องก็เลยคิดหาวิธีที่จะช่วยให้เขานอนหลับได้ง่ายขึ้น เธอจึงเข้าไปในสถาบันกวดวิชา และแอบอัดเสียงอาจารย์ที่กำลังสอนมา ซึ่งเธอก็คิดว่าต้องได้ผลแน่ๆ เพราะขนาดเธอเองยังหลับเลย จากนั้นน้องสาวตัวแสบก็ได้เอามาให้เจียวเหวย แถมยังท้าอีกว่าเขาต้องหลับแน่นอน ทีแรกเจียวเหวยก็ไม่เชื่อ แต่ก็ทนลูกตื้อของน้องไม่ไหวยอมฟังในที่สุด กลายเป็นว่าได้ผลดีจริง ๆ ด้วย เสียงของอาจารย์ทำให้เขาหลับไปโดยไม่รู้ตัว ทางด้านนางเอกก็ได้ขอให้พระเอกไปส่งที่บ้านเธอหน่อย เพราะก่อนหน้านี้เธอโมโหเลยขนของกลับมาที่บ้านหมดแล้ว และเมื่อกลับมาถึงนางเอกของเราก็เล่นจับเสื้อผ้ายัดเข้าตู้ไม่เรียบร้อยเอาซะจนพระเอกทนไม่ไหวต้องไปเก็บให้ กลายเป็นคุณพ่อบ้านแล้วหนึ่ง จากนั้นนางเอกก็เริ่มใช้ skill การอ้อน ขอให้พระเอกหยิบนู่นหยิบนี้ให้ หยิบทิชชู่ให้เธอหน่อยเธอหยิบไม่ถึง แต่พระเอกก็ใจแข็งไม่ยอมทำให้ นางเอกก็เลยต้องไปหยิบเอง แต่ด้วยความที่เธออยากจะอ่อยพระเอก เลยรับบทเป็นนางกลัวความสูงขึ้นมาซะอย่างนั้น ขึ้นไปแล้วก็เวียนหัวเอ่ยอะไรเอ่ยทำตัวโคลงเคลงไปมาจนพระเอกต้องยอมแพ้กับความน่ารักของเธอ และในระหว่างที่ทั้งคู่จูจีกันอยู่นั้น ก็ได้มีข้อมูลของคนร้ายส่งมาให้พระเอกที่กำลังตามสืบอยู่ ซึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากจือถง แต่พระเอกก็เลือกที่จะมาเคลียร์เป็นการส่วนตัว โดยที่ไม่บอกให้นางเอกรู้ เพราะกลัวเธอจะเสียใจหากรู้ว่าคนใกล้ชิดทำได้ลงคอ ซึ่งพระเอกของเราก็ฟาดได้ฟาด ก่อนจะเตือนจือถงไปอีกว่า อย่าแม้แต่จะคิดที่จะมาทำร้ายผู้หญิงของเขา ไม่งั้นเรื่องนี้จบไม่สวยแน่ๆ ความน่ากลัวของพระเอกทำเอาจือถงถึงกับพูดไม่ออกกันเลยทีเดียวถัดมาค่ะพี่ใหญ่ได้โทรนัดให้พระเอกกับนางเอกมากินข้าวด้วยกัน พร้อมกับน้องสาวตัวแสบด้วย และเมื่อพวกเขาได้เห็นต่างหูที่นางเอกใส่มาก็ชมกันใหญ่ว่าเหมาะกับเธอมากๆ นางเอกก็งงว่าทำไมทุกคนถึงให้ความสนใจกับต่างหูคู่นี้ น้องสาวก็เลยบอกว่านี่เป็นต่างหูของแม่ ที่เอาไว้มอบให้กับลูกสะใภ้ในอนาคต ดูเหมือนว่าพี่ชายของเธอนั้นมั่นใจแล้วจริงๆ ว่าคนคนนั้นก็คือนางเอก ซึ่งก็ทำให้นางเอกรู้สึกเขินขึ้นมา เมื่อรู้ความหมายของต่างหูคู่นี้หลังจากกินข้าวกับพวกพี่ๆแล้ว น้องสาวตัวแสบก็กลับมาทำงานต่อ แต่เจียเหวยก็ได้ชวนเธอออกไปข้างนอก เพราะเขาอยากจะซื้อของขวัญเพื่อเป็นการขอบคุณที่เธอทำอะไรให้เขาหลายๆอย่าง ซึ่งน้องก็ดีใจมากๆ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีวันนี้ แล้วเธอก็ได้เลือกไปลูกโป่งหนึ่งลูก ความสดใสของน้องทำให้เจียเหวยโดนตกโดยไม่รู้ตัว เขาจึงคิดว่าของขวัญที่เขาให้มันดูน้อยไปหรือเปล่า น้องสาวตัวแสบก็เลยบอกว่างั้นช่วยเติมเต็มความฝันของเธออีกอย่างแล้วกัน นั่นก็คือการได้ถ่ายรูปคู่กับเขา ซึ่งเจียเหวยก็เต็มใจทำให้ บอกเลยว่าชีวิตติ่งของน้อง complete มากทุกคน และหลังจากที่พระเอกได้มอบต่างหู ซึ่งเป็นของสำคัญของตระกูลให้กับนางเอก เธอก็เลยคิดอยากจะมอบของขวัญสำคัญให้กับเขาบ้าง จึงเอาเครื่องรางที่อยู่กับเธอมาตั้งแต่เด็กๆไปให้เขา เมื่อพระเอกเห็นเขาก็เลยไปหยิบเครื่องรางของเขามาให้ดู บอกว่าเขาก็มีเหมือนกัน ก่อนจะเล่าให้นางเอกฟัง ว่ามันเป็นเครื่องรางคู่ที่แม่ให้ไว้นั่นเอง ซึ่งนางเอกของเราก็ไม่เคยรู้มาก่อน จากนั้นพระเอกก็ได้ทำการสลับเปลี่ยนเครื่องรางของกันและกัน เธอเก็บของฉัน ฉันเก็บของเธอ ก่อนจะเริ่มแสดงความรักอันแสนหวาน จนมดถึงกับต้องหันหน้าหนีกันเลยทีเดียว ส่วนคู่ของหมอเซียกับผู้จัดการก็หวานไม่แพ้กัน พวกเขาแทบจะตัวติดกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ เพราะทั้งคู่อยากจะใช้เวลาที่เหลือด้วยกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง วันถัดมาค่ะนางเอกก็มีงานถ่ายโฆษณา บอกเลยว่านางเอกของเรานั้นสวยทะลุจอมากๆ แต่วันนี้ร่างกายของเธอไม่พร้อม 100% เพราะปวดท้องประจำเดือน ซึ่งเธอก็ได้ส่งข้อความไปอ้อนพระเอก พระเอกก็เลยบอกว่าเลิกงานแล้วจะไปรับ ซึ่งก็ไม่ได้นานอย่างที่คิด เพราะเขาก็เลิกงานเดี๋ยวนั้นเลย แถมเขายังชงน้ำขิงร้อนๆมาให้นางเอกที่กองอีกต่างหาก ความใส่ใจของพระเอกนี่บอกเลยว่าเกินร้อย และด้วยความที่ 2-3 วันมานี้ พวกเขาไม่ได้เจอกับหมอเซียวและผู้จัดการเลย จึงกลัวว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า พระเอกกับนางเอกจึงตัดสินใจไปหาหมอเซียวกับผู้จัดการที่บ้าน แต่ภาพในจินตนาการกับความเป็นจริง มันช่างต่างกันลิบลับ บ้านที่เต็มไปด้วยเศษขนม ขยะที่กองพะเนินไว้ไม่เก็บมาหลายวัน และพวกเขาที่ไม่ทำอะไรเลยนอกจากเล่นเกมทั้งวันสองสาวกับสองหนุ่มได้จับคู่แยกกันไปคุยตามลำพัง หมอเซียวค่ะได้ตัดสินใจบอกพระเอกเรื่องโรคที่เขาเป็น และเขาก็ได้ปฏิเสธการรักษา เพราะเขารู้ดีว่าการรักษาโรคระยะสุดท้ายมันแย่แค่ไหน แต่พระเอกก็ไม่เห็นด้วยและบอกว่าถ้านายไม่ยอมรักษาแล้วผู้จัดการจะทำยังไง เธอจะต้องส่งยิ้มและมองนายจากไปอย่างนั้นหรอ ซึ่งคำพูดของเขาก็สามารถเรียกสติหมอเซียวได้ดีเลยทีเดียว ตัดมาที่นางร้ายจือถงกันบ้าง หลังจากที่เธอไปออกรายการวาไรตี้ เธอก็ได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาด ชื่อเสียงของเธอค่อยๆเป็นที่นิยมจนเกือบจะเท่านางเอกทำให้มีสินค้าบางตัวที่นางเอกเคยเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้โดนจือถงเข้ามาแทนที่ ทางด้านหมอเซียวก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเขาได้รู้ว่าที่จริงแล้วเขาไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรเลย เพราะในวันนั้นเขาได้หยิบขวดฉี่สลับกับคนไข้อีกรายนั่นเองทำเอาพระเอกถึงกับโมโห เมื่อได้รู้ถึงความสะเพร่าของเพื่อน ส่วนผู้จัดการที่ยังไม่รู้ความจริง ก็ได้จัดเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับหมอเซียว เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับเขาต่อสู้กับโรคนี้ต่อไป ซึ่งหมอเซียวก็ดีใจมากๆ เขาจึงพยายามจะบอกความจริงให้เธอฟัง แต่ก็ไม่มีโอกาสได้พูดสักที จนถึงขั้นที่ผู้จัดการได้ให้คำสัญญา ว่าต่อจากนี้เธอจะไม่เข้มงวดกับเขาอีก เขาจะทำอะไร เธอก็จะสนับสนุนเขาทุกอย่าง เมื่อเห็นว่าอะไรๆก็ดีไปหมด หมอเซียวจึงตัดสินใจที่จะไม่บอกความจริงกับเธอ ปล่อยให้เธอคิดว่าเขาเป็นโรคต่อไปอีกสักพัก แต่พระเอกก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ จึงคิดจะไปบอกความจริงกับผู้จัดการ หมอเซียวจึงได้ขอร้องให้เขาช่วยปิดเป็นความลับอีกสักหน่อย เพราะตอนนี้เขารู้สึกดีที่ได้รับความดูแลจากผู้จัดการนั่นเอง ถ้าหากเธอรู้ความจริงก็คงจะไม่สนใจเขาเหมือนเดิมแน่ๆ พระเอกที่ได้ฟังก็ยิ่งไม่เข้าใจกับความคิดประหลาดๆนี้ของเพื่อน หมอเซียวก็เลยพูดต่อว่า เขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ แต่เขาก็อยากจะสัมผัสกับความรู้สึกแบบนี้ให้นานขึ้นอีกหน่อยเท่านั้น พระเอกค่ะไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของพวกเขา จึงพานางเอกออกมาจากงานเลี้ยง และได้บอกความจริงให้เธอฟัง นางเอกดีใจที่หมอเซียวไม่ได้ป่วย จึงคิดจะไปบอกข่าวดีนี้กับผู้จัดการของเธอ แต่ก็โดนพระเอกห้ามเอาไว้ และบอกว่าปล่อยให้พวกเขาแก้ปัญหากันเองจะดีกว่า จากนั้นพวกเขาก็ได้เข้าไปในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง และในระหว่างที่พระเอกเข้าห้องน้ำนางเอกของเราก็ดันโดนแฟนคลับจำได้ และวิ่งกรูเข้ามาขอถ่ายรูปกันอย่างชุลมุน นางเอกค่ะเห็นท่าไม่ดีจึงรีบแยกตัวออกมา แต่ก็โดนเหล่าแฟนคลับวิ่งตามไม่เลิก จนเธอเองก็ไม่รู้จะไปหลบตรงไหน แต่แล้วสุภาพบุรุษขี่ม้าขาวก็มาช่วยเอาไว้ได้ทัน ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พระเอกของเรานั่นเอง เขาได้เอาชุดมาคลุมตัวนางเอก และกอดเธอเอาไว้ทำให้เหล่าแฟนคลับผู้คลั่งรักจำไม่ได้ และพวกเขาก็หลบออกมาได้สำเร็จ วันเวลาผ่านไป หมอเซียวก็ยังไม่ได้บอกความจริงกับผู้จัดการ ยิ่งนานวันเข้า เขาก็ยิ่งรู้สึกผิดต่อเธอมากๆ เมื่อเห็นว่าเธอทำอะไรเพื่อเขามากมายขนาดนี้ ส่วนผู้จัดการเองก็มาทำงานด้วยสภาพจิตใจอันห่อเหี่ยว ไม่มีความสุขเหมือนเมื่อก่อน นางเอกเห็นก็รู้สึกเป็นห่วง จึงเผลอพูดความลับของหมอเซียวออกมา และเมื่อผู้จัดการรู้ความจริงก็โกรธมากๆ ที่โดนแฟนหนุ่มตัวดีหลอกเขาให้ เธอจึงคิดจะจัดการเขาซะหน่อย เมื่อกลับมาบ้าน เธอก็เริ่มจัดการเขาทีละขั้นทีละขั้น เริ่มจากแผนเล็กๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นการเอาน้ำร้อนมาให้เขาแช่เท้า จนหมอถึงกับร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด หรือจะเป็นการไปหายาสมุนไพรที่มีหนอนยั้วเยี้ยมาให้เขากินเพื่อรักษาอาการ หนักสุดก็เป็นการฝังเข็มที่เดาไม่ได้เลยว่าจะโดนจิ้มตรงไหนบ้างทำให้หมอเซียวต้องยอมแพ้ และได้สารภาพความผิดกับเธอในที่สุด แต่ผู้จัดการก็ไม่ได้โกรธหมอเซียวนานขนาดนั้น เพราะเธอดีใจมากกว่าที่เขาไม่ได้ป่วย ทางด้านนางเอกก็มีละครใหม่เข้ามา ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเธอจะได้รับบทแสดงนำหญิง เรื่องก็จะเกี่ยวกับแนวสืบสวนสอบสวนที่เธอชอบมากๆ จึงเอามาเล่าให้พระเอกฟังด้วยความตื่นเต้น แต่ก็ไม่วายมีโมเมนต์น่ารักให้ฟินกันอยู่เสมอ ทางด้านนางร้ายจือถง เมื่อเธอเริ่มมีชื่อเสียงก็เริ่มแสดงพฤติกรรมแย่ๆออกมา ไม่สนใจว่าคนอื่นจะเดือดร้อนอะไรยังไงกับการกระทำของเธอ ไม่เว้นแม้กระทั่งเจียวเว่ยเพราะเธอคิดว่าชื่อเสียงของเธอ จะสามารถทำให้เขาหันกลับมาสนใจเธอได้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด เพราะเขาไม่ได้สนใจเธอเลยแม้แต่น้อย แต่คนที่โมโหแทนกลับกลายเป็นน้องสาวตัวแสบซะอย่างนั้น เธอมาบ่นงุ้งงุ้งงิงงิงให้เจียวเหวยที่กำลังเล่นเกมอย่างเมามันฟัง ซึ่งก็ทำให้เขาเล่นแพ้ เขาจึงหันไปโทษน้องที่มากวนใจอยู่ข้างๆ น้องสาวตัวแสบก็เลยเถียงกลับไปว่า ฝีมือเขาแย่เกินไปต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับเธอซะหน่อยทำเอาเจียวเหวยถึงกับเถียงไม่ออก ก่อนจะบอกให้เธอมาเล่นด้วยกัน เพราะเขาอยากจะดูฝีมือของเธอสักหน่อย ว่าจะเก่งแค่ไหนกันเชียว แต่เมื่อเขาได้เห็นฝีมือการเล่นของเธอ ก็ทำให้เขานึกถึงใครบางคนที่เคยเล่นด้วยกันเป็นประจำ ซึ่งคนคนนั้นก็คือน้องสาวตัวแสบที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวนั่นเอง แต่แล้วก็มีงานเข้านางเอกของเราจนได้ เมื่อนางร้ายจือทงรู้ว่านางเอกกำลังจะได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงนำหญิงให้กับละครเรื่องหนึ่ง เธอจึงได้ทำการโทรไปหานักข่าว เพื่อจะปล่อยข่าวเรื่องที่นางเอกมีแฟนแล้ว จนทำให้เกิดเป็นข่าวดังใหญ่โตขึ้นมา มีนักข่าวหลายสำนักมาออกันอยู่ที่หน้าบ้านของนางเอก พระเอกที่เตรียมอาหารเช้ามาให้นางเอกที่บ้านก็งงมากๆ เมื่อเห็นนักข่าวอยู่เต็มไปหมด ระหว่างนั้นนางเอกก็ได้โทรมาหาเขาด้วยน้ำเสียงที่กระวนกระวาย บอกว่าเกิดเรื่องแล้ว ทั้งคู่ได้นัดเจอกันที่ลานจอดรถ นางเอกค่ะได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พระเอกฟัง ว่าความสัมพันธ์ของพวกเราถูกเปิดเผยแล้ว และตอนนี้ข้อมูลต่างๆของเขาก็ถูกเปิดเผยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา หรือสถานที่ทำงาน ซึ่งนางเอกก็ได้ขอโทษพระเอกที่ทำให้ชีวิตของเขาวุ่นวายขนาดนี้ และเธอก็กลัวว่าเขาจะรับมือไม่ไหวกับพวกนักข่าว แต่พระเอกก็บอกว่าเขาไม่เป็นไร เขารับมือได้ไม่ต้องเป็นห่วง และสิ่งที่นางเอกเป็นกังวลก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมีนักข่าวจำนวนมากเข้ามาสัมภาษณ์พระเอกถึงโรงพยาบาล สร้างความวุ่นวายเป็นอย่างมากผอ.โรงพยาบาลจึงรีบเข้ามาช่วยพระเอก และได้สั่งให้รปภ.กันพวกนักข่าวออกไป ข่าวของนางเอกค่ะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง มีแฟนคลับจำนวนมากมายไม่พอใจกับข่าวที่เกิดขึ้น และได้แสดงความคิดเห็นแย่ๆเต็มไปหมด ส่งผลกระทบให้บทนักแสดงนำหญิงต้องถูกโหวตกันใหม่อีกครั้ง หนึ่งในนั้นก็มีชื่อของจือถงติดอยู่ด้วย ซึ่งก็ทำให้ผู้จัดการเครียดมากๆ และพยายามหาวิธีแก้ปัญหาจนหัวหมุนไปหมด และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น รอติดตามกันในตอนต่อไปนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ